เดี๋ยวเก็บอีกสักพักก็จะกลับแล้วนะคะ ไปทำกับข้าวกัน วันนี้อยากบอกว่าเก็บมันเก็บเพลินกว่ารอบที่แล้วค่ะ ก็ขอกลุ่มนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเก็บเบบี้กระเทียมป่าแข่งกับเสียงรถและเสียงลมอีกแล้วค่ะ กระเทียมป่าเริ่มโตขึ้นมาอีกหน่อยแล้วค่ะ เสียงรถหวอ เขาไม่ได้มาจับป้าอ้นนะคะ อย่างว่าแหละค่ะ ตรงนี้ใกล้สถานีตำรวจและสถานีดับเพลิง ว่าแล้วเราก็มาเก็บกันเลยค่ะ สรุปรถหวอที่เพิ่งผ่านไปไม่ใช่ทั้งรถดับเพลิงและรถตำรวจนะคะ เป็นรถพยาบาลค่ะ นี่ <laughs> กำลังว่าจะตัดรวบตัดเจอหินก่อนค่ะ พอตัดแล้วเดี๋ยวใบมันก็โผล่ขึ้นมาใหม่นะคะทุกคน ที่อื่นกระเทียมป่าเขาจะได้ใบยาวแล้วนะคะ แต่ฝั่งป้าอ้น ยังเบบี้ค่ะ แต่ว่าก็ชอบนะคะ ผัดอร่อยเดี๋ยว เย็นนี้จะเอาไปผัดเลยนะคะ จะกินก่อนลุงมาค่ะ ที่จะกินก่อนลุงมานี่ไม่ใช่เพราะคุณลุงห้ามกินนะคะ คือว่าป้าอ้นตั้งใจจะ กินโชว์เพื่อนๆนี่แหละค่ะ ทำคลิปเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเวลาลุงมาก็จะค่ำนะคะ ค่ำแล้วแกก็ อยากเป็นความเป็นส่วนตัวป้าอ้นจะทำคลิปก็ไม่ได้ค่ะ เกรงใจแกเพราะแกตื่นตั้งแต่ตีสี่ กลับมาก็ต้องมา <laughs> มาดูเมีย มาดูภรรเมียคุยกับกล้องอีกนะคะ กระเทียมป่าถ้ายังไม่ทำกินเลยเก็บไว้แช่ตู้เย็นไว้ก็ไว้ได้นานนะคะ รุ่นนี้กำลังน่ากินเลยค่ะ ยังมีต้นเล็กๆแซมมาด้วย ป้าอ้นเคยตัดรุ่นนี้ไปให้เพื่อนฝรั่งนะคะเขาโอ้ยเผ็ดเขาบอกว่าเผ็ดเขาไม่ชอบ ก็ ชอบใครชอบมันก็อย่างว่าเลยค่ะ แต่รุ่นนี้หวานนะป้าอ้นว่าถ้าถ้าสุกแล้วอะ นี่ค่ะทุกคนดูค่ะอย่างสวย คือป้าอ้นว่าถ้าใบมันยาวนะคะใบอันที่มันใหญ่ๆป้าอ้นว่ามันจะออกจะเหนียวค่ะ อันนี้มันกรอบดี นี่ โอ้ ลึก เอ้ยสวย นี่ค่ะทุกคนรุ่นนี้ แดดส่องมาพอดี วันนี้ก็เหมือนเคยนะคะจะตัดแค่พอผัด เดี๋ยววันหลังมาเก็บใหม่ เพราะมันพยายาม ไม่ให้มือมันบังแดดเนาะ เอ้ยพูดถึง เอาไปผัดก่อนน้ำลายป้าอ้นก็เริ่มจะไหลเจิ่งนองแล้วนะคะ พูดถึงก็ลืมหุงข้าวไว้รอเตอ โอ้หยับ ยับนะภาษาเขมรเขาเรียกว่าแย่จังนะคะไม่ใช่กระดาษยับนะคะ วันนี้อยากบอกว่าเก็บมันเก็บเพลินกว่ารอบที่แล้วค่ะ เพราะต้นมันสูงขึ้นมาหน่อยแล้วนะคะ แล้วก็สวยด้วย ดูค่ะ ต้นยาวๆ ผ้าพันคอบังปากป้าอ้นค่ะทุกคนไม่รู้ว่าจะได้ยินป้าอ้นพูดหรือเปล่า ป้าอ้นเริ่มเก็บได้เยอะแล้วนะคะ กำลังจะได้พอผัดแล้ว โอ้ยยอดสวยมือก็สั่นยังหนาวอยู่นะคะตอนนี้อุณหภูมิสามองศาค่ะทุกคน เดี๋ยวเก็บอีกสักพักก็จะกลับแล้วนะคะ ไปทำกับข้าวกัน ประจำเลยนะคะพอบอกว่าจะกลับแล้วดูค่ะ เจอต้นอวบ หูยเนาะ เจอไส้เดือนด้วยอ่ะออกไปไส้เดือนจ๋า ก็ขอกลุ่มนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วกันนะคะ เขาเรียกมันจะเรียกว่าเป็นกอมันก็ไม่ใช่ค่ะเพราะว่า มันออกประปรายค่ะตรงนี้แบบว่าไม่ได้แบบว่าจับเป็นกอนะคะทุกคน โอ้โห อวบสวย เดี๋ยวสองดอกนี่สองดอกคิดว่าเห็ดละคะป้าอ้น ไปค่ะ นี่ค่ะทุกคนผลงาน ได้มือหนึ่งพอดีค่ะ ส่วนที่เหลือตรงนี้ก็ไว้วันหลังมาเก็บนะคะรอให้มันโตกว่านี้อีกหน่อยค่ะ